ดูไปนอนกอดพี่ <laughs> หลับแต่ลูกกอดพี่แล้วหลับเลย <laughs> กอดพี่แล้วหลับเลยค่ะตาหวย
เอาไปนอน
กอดเลยลูกกอดพี่แล้วนอนเลย ไปดูดขาพี่เดี๋ยวมันก็ยันเอาหรอกกัน มีตัวหนึ่งค่ะ อยู่นี่ มีตัวหนึ่งค่ะ อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ค่ะ อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ค่ะ
พี่ได้เมื่อไหร่จะเอาครีมอาบน้ำเข้าไปใช้อะอยากใช้อะ
ไม่ให้ใช้
อยากใช้อะ เราก็อยากซื้ออยู่เหมือนกันแต่เราไม่ได้ซื้อทีขอใช้หน่อยนะ
เรายังไม่แกะเลยเธอจะมาใช้ของเราได้ไงอะป้าเพิ่งซื้อน้ำยาอาบน้ำใหม่ไปหรอกแล้วทำไมไปยุ่งของเราทำไมอ่ะ
เราเก็บไปแล้วอะ
แล้วแกะทำไม
ดึงออกมาเฉย
ไม่เอาก่อน ครีมอาบน้ำเต็มห้องน้ำป้าป้า
เป็นตาฮักขนาด <laughs> นอนกับข่อยนี่แหละค่ะพี่น้อง นอนนำดิฉันนี่แหละค่ะพี่น้อง อันนี้ก็โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ นอนลูกนอนนอน อันนั้นพี่เวลนะคะ พี่เวลผู้เอื้อยแล้วก็อันนี้ เต้าหวยนี่เต้าหู้ เมียหมดเลยค่ะไอ้เอ้ยอันนี้เมียสองตัวผู้อันนี้นะตัวผู้ตัวหนึ่ง ไอ้เต้าหู้นี่ผู้ ไอ้เต้าหวยนี่เมีย ไอ้พี่เวลก็ตัวเมีย พี่เวลหันก็จะเป็นที่นอนเพิ่นล่ะค่ะตรงนั้นน่ะ เพิ่นที่ประจำเพิ่นตลอดเลย